ยี่สิบคนครับครับเข้ามาขอกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์เนื่องจาก เอ่อติดภารกิจนิดนึงครับมื้อนี้ก็มาไลฟ์ครับเอาหน้าสดไปเลยนะครับเนาะเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้ก็กำลังจะสรุปเลขได้เดี๋ยวจะสรุปสดๆในไลฟ์สดเราเลยนะครับเนาะเดี๋ยวเรารอดูเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตรับลูกศิษย์สักบางส่วนนะครับวันนี้ ไม่ค่อยมีคนนะครับคนก็ประมาณ ยี่สิบคนประมาณนั้นครับประมาณนั้นเพราะว่าไม่ไม่ได้รับแขกนะครับอันนี้ต้องขออภัยทุกคนด้วยอ่ะเดี๋ยวฝาก เอามามาย้อนแม่ได้นี่ผมบอกเขาสำนักแล้วเนี่ยมือนี่ เพราะว่ามือ ครับเลยว่าเอ้าแม่เรามาถ่ายอยู่กลุ่มนึงแล้วเอ้า นอนเห็นเรานอนถ่ายเอ้าโอเค ครับลูกกลับมาสิเฝ้ามาสนอกครับ ครับ อ๋อเพราะว่ามือวานนี่ก็บ่เข้าสำนักเลยครับเพราะว่าช่วงนี้คนเบาบางแล้วถือโอกาสได้พักช่วงเมื่อกี้สามเดือนจ้อยเหมือนแม่หัวก็อ้วนขึ้น น้ำหนักรับแขกจากน้ำหนักแปดสิบสองผมเหลือเจ็ดสิบห้าเนี่ยนี่ผมขึ้นมาแปดสิบแล้วครับ ช่วงนึงเกินจ้อยรับคักหลาย เครื่องช่วงนี้ก็ มาที่พาทีมงานไปหาเฮ็ดบุญเพราะว่าน่าจะบุญเหมือน บุญน่าจะเหมือนแล้วเลขเขาเข่ามาคักแล้วมันหลุดไหมช่วงนี้ไหมมันหลุดก็เลยว่าชวนทีมงานไปเลี้ยงเขาเด็กน้อยไปแจกขนมน้ำโรงเรียนจังสิครับเพราะว่าไปเติมบุญก่อนผมคิดว่าผมใส่เหมือนแล้วล่ะ เพราะว่าเลขช่วงนั้นเขามันก็ แปดเก้างวดเนาะช่วงหลุดกะนี่แหละถึงด้าพ่อด้าแม่อยู่นี่นะครับ งวดเมื่อกี้มันกะมันก็ไปเด็กทูบกับหัวแต่มันก็คนมาค่อยถึกหรอกเนาะมันหัวก็ออกนะครับเนาะ แล้วแม่ถึกเฉยบ่ โอ้ มักพอดีที่เจ็ดเก้าครับคือจังว่าล่ะปีนี้เป็นปีงูใหญ่หรือว่าปีของปู่เก้าก็จะมาทั้งปี มันก็ห่างงวดแล้วเพราะว่างวดสิบเจ็ดมกราผมเคยบอกไว้เนาะว่าเก้าจะมาทั้งปีแต่ผมก็โง่คือเขาผมก็ไม่ได้เอาเก้าตลอดผมว่าเอ้ากูคือว่าเอาเก้าตลอดว่ะงวดนี้ก็มาเลือกอีกแล้ว งวดนี้เนี่ย อ่าถ้าเอาแบบบ่หลุดเลยเนี่ยเก้ากับศูนย์เนี่ยมันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งคือยังงวดเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าค่ะแปดมาบ่ได้เนี่ยเก้าจะมาแทนเลยนะครับงวดนี้คือกันเก้ากับศูนย์นี่มากยังกัน เมื่อนี้จะเป็นมือที่ผมตัดสินใจอยู่ ผมนั่งเลือกเลขอยู่ว่าเก้ากับศูนย์กูจะเอายังวะหรือว่ากูจะเอาปีของปูวะ หรือจะเอาเก้าอีกมันจะกล้ามาเพราะหกงวดวะก็ขึ้นขึ้นไปนะครับแต่ก็มาคากิรีเก้าหรือว่าจะเอามาคู่กันเลยบอกเก้าศูนย์บอก อ่า ผมกะมากอยู่ผมกะใจตอนแรกผมปล่อยเก้าไปเนาะ ซื้ออะไรก็ได้แต่ว่าตอนนี้ซื้ออะไรก็ได้ต้องจ่ายสองงวดที่แล้วสามงวดที่แล้วก่อนนะตอนนี้เออนักไปหน้าเนี่ยเฮา แต่ส่วนมากเฮาก็จะแล้วแต่ดวงเนาะดวงเฮาเช่นงวดเจ็ดเก้ามีไปถึงนะมองงวดเจ็ดเก้าเห็นบ่ ถึงอยู่เนาะส่วนมากผู้ลังคนก็จะไม่เห็นงวดมันหลุดนี่แหละ งวดเขาถือกูว่าได้ซื้อน้ำดอกช่วงเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดดังๆก็ว่าได้ซื้อนะครับช่วงแปดงวดติดนี่นับตั้งกรกฎามาช่วงนั้นจังหมันตั้งแต่กรกฎาฮอดสิบหกตุลาถึงทุกงวดครับช่วงนั้นนะครับช่วงนี้ก็ถือแต่เจ้ามือดานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เฟซนี่เปิดมาได้เลยโอ้ด่าครับแต่ว่าก็สมควรด่าครับมันเลขลุ้นกับธรรมดาครับมึงยังไม่พอแล้วไอ้น็อตยังไงเนี่ยล่ะคือยังว่าล่ะเนาะมันก็เป็นแนวทางนะครับเนาะผมบ่ฮู้ดอกว่าออกยังนะครับบ่แม่นผู้วิเศษกะใส่สติเอานะครับงวดนี้กะ ถ้าเอาศูนย์เนี่ยถ้าเขาจะเอาเก้าเด่นเนี่ยเลขที่จะมาได้เนี่ยก็คือ เก้าสองกับเก้าห้าถ้าเขาจะเอาเก้านะ อ่าก็จะเป็นเก้าสองห้านั่นเองอ่าถ้าเอาศูนย์ถ้าเอาศูนย์นี่มันจะเป็นได้แค่ศูนย์สอง กับศูนย์ห้า อ่าถือว่าเอาใส่กันเลยศูนย์เก้าอย่างเงี้ยอ่าถ้าผมมักเมื่อกี้เขาให้ยิบลอตเตอรี่ให้ผมก็ยิบศูนย์สองให้ นะครับผมคิดว่าเม็ดเดียวผมเนี่ยน่าจะศูนย์สองบ้างกับศูนย์เก้าหรือศูนย์ห้าอยู่ในนี่แหละนะครับถ้าถ้าเป็นไปได้เลขสามตัวผมมักศูนย์สองห้าอย่างเงี้ย แมน แต่ตอนนี้มือแรงเนี่ยแต่ว่าผมว่าจุดธูปปูแล้ว ปีก่อนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกวันนี้แหละเมื่อปีที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วมันออกแปดเจ็ดสามเจ็ดสามเด้จำได้บ่มันออกเจ็ดสามบนล่างเด้ ก่อนนะครับนะเลขผมเขางวดนี้ละผมเริ่มดังเมื่อปีก่อนนะผมเริ่มดังแต่มีหน้า เด้งบนเด้งล่างนะครับ วันนี้ก็เลขธูปเดี๋ยวก็จะให้ทีมงานเขียนให้เพราะว่าผมจะว่าให้ออกกล้องครับผู้ใดมากก็เอาไปซื้อก่อนเพราะว่าช่วงนี้งวดนี้ผมก็มักเลขธูปหลายกว่า คืองวดเมื่อกี้ล่ะผมไม่ได้มักเลขธูปผมมักแปดแล้วผมจะเอาแปดให้ได้เลยเขาก็ว่าแปดตรวจบ้านมึงเขาก็ว่า
คุณภาพเอาไปใช้
เขียนไม่ก็ได้ตัว เพราะว่าเดี๋ยว แม่เขียนในมือโหลด นะครับเนาะ ธูปหวยไทยนี่แหละแม่อ่ะเพราะว่าผมจะว่าขั้นปล่อยลงโซเชียลแม่มันสิอันเดี๋ยวเขาจีด่าแม่ผมอีก บักห้านี่แหละเฮ็ดตะเลขอันเออจังไง ปีก่อนเลขธูปเขาเด้งบนล่าง เนี่ยอันนี้เป็น ธูปแม่ แต่ว่าผมชอบตัวนี้มากเลย มันเกิดพ่อในถ้ำเลยเจ้าของสำนัก ฟัง โอ้ได้ครับได้ครับหลามเนี่ยกวนพ่อ <laughs> เอาแล้วล่ะแม่เออเออเออหมาเหยียบตีน
อาจารย์เอาอันต้นเฟิร์นมาฝากเลยจ้ะ
โอ้ต้นเฟิร์นมาว่าแม่บอกมาเนี่ย
มันฝนมาพอได้หลายเพราะว่า
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไหวปูเนาะแล้วก็จังถ่ายรูปถ่ายยังกันครับ